ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้ก็กำลังนำเรื่องของ อานิสงส์การให้ทานการรักษาศีลที่ตายแล้วก็เกิดในสวรรค์โยม วันนี้ก็คงจะ วันสุดท้ายโยมให้โยมฟังเรื่อง สวรรค์เนาะ โยมฟังมา เป็นเดือนเดือนแล้วโยมนี่เนาะ อ่าคงจะเป็นเดือนแหละ อืมเรื่องหลายเรื่องที่ญาติโยมได้ฟังไปก็ นำไปพิจารณานะโยมนะน้อมเอา ท่านเหล่านั้นเป็นตัวอย่างว่าท่านทำดี อย่างไรจึงได้รับความสุขอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเราหวังความสุขอย่างนั้น เราก็ควรจะทำดีเหมือนกับท่านเหล่านั้น วันนี้อาตมาให้ญาติโยมฟัง เรื่องของ ธัมมิกอุบาสกโยม เรื่องธัมมิกอุบาสกนี้ก็ เป็นตัวอย่างของผู้ที่ ทำดีนะ ซึ่งญาติโยมก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟัง นะที่ว่า วันที่ธัมมิกอุบาสกจะสิ้นชีวิตมีเทวดาเอารถทิพย์ หกคันเนี่ยมาจากเทวโลกหกชั้นเนี่ยนะ นำมา เรียกว่าลอยอยู่ในอากาศนะเป็นภาพนิมิต ให้อุบาสกได้เห็นโยม ต่าง แต่ละองค์แต่ละองค์ก็กวักมือ เรียกให้ท่านธัมมิกอุบาสกเนี่ย มาเกิดในสวรรค์ชั้นของตัวเอง ญาติโยมก็คงจะเคยได้ยิน นะวันนี้อาตมาจะให้ญาติโยมได้ฟัง เรื่องของธัมมิกอุบาสก เพื่อเป็นตัวอย่าง เป็นการสรุปไปและกันสรุปเรื่องของสวรรค์ นะแล้วก็สรุปเรื่องของ บุญกุศลที่ พวกเราควรจะกระทำนะเพื่อเป็นเสบียงทางในภพต่อไปโยม เรื่องธัมมิกอุบาสกอยู่ในคาถาธรรมบท นะเล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งก็หมายความว่ามีอยู่สี่เล่มโยมลำดับเล่มก็เล่มที่สี่สิบนะ ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภ ธัมมิกอุบาสก ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะโมทติเปจติโมทติเป็นต้น อุบาสกและครอบครัวบำเพ็ญบุญกุศลเป็นนิจ ได้ยินว่าในเมืองสาวัตถีได้มีอุบาสกผู้ปฏิบัติธรรมประมาณห้าร้อยคน บรรดาอุบาสกเหล่านั้นอุบาสกคนหนึ่งหนึ่ง มีอุบาสกเป็นบริวารคนละห้าร้อย อุบาสกที่เป็นหัวหน้าแห่งอุบาสกเหล่านั้นมีบุตรเจ็ดคน อืมโยมห้าร้อย ห้าร้อยคูณห้าร้อยจะเป็นเท่าไหร่ละโยมเนี่ย อุบาสกเยอะจริงๆเลย ทีนี้หัวหน้าอุบาสกคือธัมมิกอุบาสกเนี่ย มีลูกอยู่ถึงสิบสี่คนนะลูกสาว ลูกสาวเจ็ดลูกชายเจ็ด บรรดาบุตรและธิดาเหล่านั้นคนหนึ่งหนึ่ง ได้มีสลากยาคูสลากภัตปักขิกภัต สังฆภัต อุโปสถิกภัต อาคันตุกภัต วัสสาวาสิกภัตอย่างละที่ อ๋อแต่ละคนแต่ละคนนี้เลือกโยม เลือกเอาว่าตัวเองจะถวาย ภัตตาหารแบบไหนนะ คนใดคนหนึ่งก็เลือกเอาโยม หรือบางทีอาจจะ ทุกคนก็ ทุกคนก็มี อ่า มีมีมีภัตสังฆภัตเหล่านี้ หมายความว่าแต่ละคนก็มีสลากภัตหนึ่งที่ มีปักขิกภัตหนึ่งที่สังฆภัตหนึ่งที่ อุโปอุโปสถิกภัตหนึ่งที่อาคันตุกภัตหนึ่งที่ แล้วก็วัสสา วาสิกภัต หนึ่งที่โยม ตกลงมีภัตกี่อย่างโยมนี่ นะหนึ่งสลากยาคูสองสลากภัตสามปักขิกภัตสี่สังฆภัต ห้าอุโปสถิกภัต หกอาคันตุกภัตเจ็ด วัสสาวา สิกภัตอ๋อมีเจ็ดที่เจ็ดอย่างนะโยมเจ็ดที่เจ็ดอย่างเนี่ย คือว่าบุตรแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีภัตตาหาร คนละ เจ็ดอย่างโยม คนละเจ็ดอย่างอย่างละหนึ่งที่นะอย่างละหนึ่งสำรับโยม นะชนแม้เหล่านั้นได้เป็นผู้ชื่อว่าอนุชาตบุตรด้วยกันทั้งหมดทีเดียว อนุชาตบุตรก็คือว่าเป็นบุตรที่ดีตามพ่อตามแม่นะ เป็นอันว่าสลากยาคูเป็นต้นหนึ่งที่คือ ของบุตรสิบสี่คน ของภรรยาหนึ่ง ของอุบาสก หนึ่ง ย่อมเป็นไปด้วยประการฉะนี้ เขาพร้อมทั้งบุตรและภรรยาได้เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม มีความยินดีในอันจำแนกทานด้วยประการฉะนี้ เอ่อเรียกว่าเป็นตระกูลเป็นครอบครัวที่ จำแนกแจกทานมีศีลมีธรรมะทั้งครอบครัวเลยนะจะเป็นพ่อแม่ แล้วก็ลูกๆทั้งหมดทุกคนนะ ก็เป็นตระกูลที่มีความสุขมากๆเลยโยมถ้า เป็นถ้ามีตระกูลอย่างนี้นะ ทีนี้เป็นอย่างไรโยมต่อมาในกาลอื่นโรคเกิดขึ้นแก่เขาอายุสังขารเสื่อมรอบแล้ว อุบาสกป่วยนอนฟังธรรม เขาใคร่จะสดับธรรมจึงส่งคนไปสู่สำนักพระศาสดาด้วยกราบทูลว่า ขอพระองค์ได้โปรดส่งภิกษุ แปดรูปหรือสิบหกรูป ประทานแก่ข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงส่งภิกษุทั้งหลายไปภิกษุเหล่านั้นไปแล้วนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ล้อมเตียงของเขา อันเขากล่าวว่าท่านผู้เจริญการเห็นพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักเป็นของอันกระผมได้โดยยาก กระผมเป็นผู้ทุพพลภาพขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จงสาธยายพระสูตรสูตรหนึ่งโปรดกระผมเถิด จึงถามว่าท่านประสงค์จะฟังสูตรไหนอุบาสกเมื่อเขาเรียนว่าสติปัฏฐานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละแล้ว จึงเริ่มสวดพระสูตรว่าเอกายโนอยังภิกขเวมะโคสัตตานังวิสุทธิยาเป็นต้น โยมนะ ฟังธรรมะที่เป็นวิปัสสนาเลยโยม แต่หญิงท่านก็เข้าใจธรรมะปฏิบัติ เป็นพระโสดาบันนะโยม อ่าธัมมิกอุบาสกนี้เป็นพระโสดาบันโยม เทวดานำรถมารับอุบาสกไปเทวโลก ขณะนั้นรถหกคันประดับด้วยอลังการทุกอย่าง เทียมด้วยม้าสินทบพันตัว ใหญ่ประมาณ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบโยชน์ ลงมาจากเทวโลกหกชั้น เทวดายืนอยู่บนรถเหล่านั้นต่างก็เชื้อเชิญว่าข้าพเจ้าจักนำ ท่านไปยังเทวโลกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักนำไปยังเทวโลกของข้าพเจ้า ท่านผู้เจริญขอท่านจงเกิดในที่นี้เพื่อความยินดี ในเทวโลกของข้าพเจ้า เหมือนคนทำลายภาชนะดินแล้ว ถือเอาภาชนะทองคำอืมโยมนะต่างคนก็ต่าง อยากจะได้คนดีไปเกิดด้วยโยม อุบาสกไม่ปรารถนาจะให้เป็นอันตรายแก่การฟังธรรมจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อนจงรอก่อน เรียกว่าเคารพธรรมะมากโยม ไม่อยากให้ เทวดามาพูดส่งเสียงรบกวนพระที่ท่านกำลังสาธยายพระธรรมอยู่นะ จึงได้พูดออกไปว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนนะคืออย่าเพิ่งพูดอะไรอย่างนี้นะ พวกภิกษุ และบุตรธิดาอุบาสกเข้าใจผิด ภิกษุต่างก็หยุดนิ่ง ด้วยเข้าใจว่าอุบาสกพูดกับพวกเรา ลำดับนั้นบุตรและธิดาของเขาคิดว่าบิดาของพวกเราแต่ก่อน เป็นผู้ไม่อิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ ให้นิมนต์ภิกษุ มา ให้ทำสาธยายแล้วกลับห้ามเสียเอง ชื่อว่าสัตว์ผู้ไม่กลัวต่อมรณะไม่มีดังนี้แล้วได้ร้องไห้ ก็สงสารพ่อนะคิดคิดว่าพ่อนี่เพ้อ คิดว่าพ่อนี่ไม่มีสติหลงลืมสติ เมื่อก่อนนั้นยินดีในการฟังธรรมะเคารพธรรมะมาก ในตอนนี้เนี่ยนิมนต์พระท่านมาเทศธรรมะให้ฟังแล้วกลับ ห้ามท่านเสียเองว่าอย่าให้ท่านสวดให้ท่านรอให้ท่านรออย่างนี้นะ ก็ปรารภคิดว่าพ่อคงจะกลัวตายมากกลัวตายจนควบคุมสติไม่ได้แล้วก็เพ้อนะ ก็ได้ร้องไห้สงสารพ่อโยม พวกภิกษุปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่เป็นโอกาสแล้ว ที่จะสวดต่อไปจึงลุกจากอาสนะหลีกไปเออ ก็ โยมมาพูดบอกให้ท่านหยุดเนี่ยเนาะ ท่านก็เลยคิดว่าเออไม่รู้จะสวดไปทำไม ก็เลยพากันกลับวัดโยม อุบาสก ยังเวลานิดหน่อยให้ล่วงไปแล้วกลับได้สติ ถามลูกๆว่า เพราะเหตุไรพวกเจ้า จึงคร่ำครวญกันเล่า พวกบุตรจึงบอกว่าพ่อพ่อให้นิมนต์ภิกษุมาแล้วฟังธรรมอยู่ กลับห้ามเสียเองทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกผมจึงคิดว่า ชื่อว่าสัตว์ผู้ไม่กลัวต่อมรณะไม่มีดังนี้จึงคร่ำครวญ อุบาสกก็พูดว่า ก็พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหนเสียเล่า บุตรทั้งหลายบอกว่าพ่อ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ท่านพูดกันว่าไม่เป็นโอกาส ลุกจากอาสนะ หลีกไปแล้ว อุบาสกก็บอกว่าพ่อไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าเช่นนั้นพ่อพูดกับใคร อุบาสกบอกว่า เทวดาประดับรถหกคัน นำมาจากเทวโลกหกชั้น พักอยู่ในอากาศ ต่างเปล่งเสียงว่า ขอท่านจงยินดีในเทวโลกของข้าพเจ้าขอท่านจงยินดีในเทวโลกของข้าพเจ้า พ่อพูดกับเทวดาเหล่านั้นเออก็บอกตามเป็นจริงนะเพราะว่าลูกๆเนี่ยมองไม่เห็นเทวดาโยม เป็นภาพทิพย์ เป็นภาพทิพย์ภาพเนรมิต ของเทวดาที่เขาจะเนรมิตให้ เฉพาะคนที่ใกล้จะตายนะเห็นนะคนอื่นไม่เห็นนะโยม บุตรก็บอกว่าพ่อรถที่ไหนพวกผมไม่เห็น อุบาสกก็บอกว่าก็ดอกไม้ที่ร้อยเป็นพวงเพื่อพ่อมีไหมมีพ่อ เทวโลกชั้นไหน ควรเป็นที่รื่นรม บุตรก็บอกว่าภพดุสิต อันเป็นที่ประทับอยู่ของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ของพระพุทธมารดาและของพระพุทธบิดา เป็นที่รื่นรมสี่พ่อ อุบาสกก็บอกว่าถ้ากระนั้นพวกเจ้าจงเสี่ยงว่าขอพวงดอกไม้นี้จงคล้องที่รถ มาจากภพดุสิต ดังนี้แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้ไปเถอะ บุตรเหล่านั้นได้เหวี่ยงไปแล้วพวงดอกไม้นั้นได้คล้องที่แอกรถ ห้อยลงในอากาศ มหาชนเห็นแต่พวงดอกไม้นั้นหาเห็นรถไม่ เออเอาเป็นธรรมดานะแปลกโยมแขวนอยู่ กลางอากาศโยม แต่ว่ามันแขวนอยู่บนงอนรถนะแต่รถทิพย์เนี่ยพวกมนุษย์มองไม่เห็นโยม อุบาสกพูดว่าเจ้าทั้งหลายเห็นพวงดอกไม้นั่นไหม เมื่อบุตรตอบว่าเห็นจ้ะจึงกล่าวว่า พวงดอกไม้นั้นห้อยที่รถซิ่งมาจาก ชั้นดุสิต เราจะไปสู่ภพดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกไปเลย พวกเจ้ามีความปรารถนาจะไปเกิดในสำนักของเรา ก็จงทำบุญทั้งหลาย ตามทำนองที่เราทำแล้วเถิด ดังนี้แล้วทำกาละ ดำรงอยู่บนรถที่มาจากภพดุสิต ถือปฏิสนธิปั๊บเป็นเทพบุตร เป็นเทพบุตรเกิดขึ้นที่รถที่มาจากชั้นดุสิตเลยโยม เรียกว่าเกิดง่ายนะโยมนะ ถ้าจะว่าเกิดง่ายเนี่ย ก็คือตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยนะเป็นโอปปาติกะกำเนิดผุดเกิดโตทันทีไม่ต้องค่อยๆโตเหมือนกับมนุษย์นะโยมนะ ไม่ต้องมีพ่อไม่ต้องมีแม่นะพวกเทวดาเกิดเนี่ย นะ พอตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยได้อัตภาพอันเป็นทิพย์เลยพร้อมกับสมบัติอันเป็นทิพย์ด้วย ทีนี้เป็นอย่างไรโยมอัตภาพ ของเขาสูงประมาณสามคาวุต ประดับ ประดับด้วยอลังการหนักได้หกสิบเล่มเกวียนเกิด เกิดในทันใดนั้นเอง นางอัปสรพันหนึ่งแวดล้อมวิมานแก้วประมาณยี่สิบห้าโยชน์ปรากฏแล้ว อืมโยมทีนี้พูดถึงพระที่กลับวิหารนะ พระศาสดาได้ตรัสถามแม้ภิกษุเหล่านั้นผู้มาถึงวิหารโดยลำดับ ว่าภิกษุทั้งหลายอุบาสกได้ฟังธรรมเทศนาแล้วหรือ ภิกษุทูลว่าฟังแล้วพระพระเจ้าข้า แต่อุบาสกได้ห้ามเสียในระหว่างนั้นแล ว่าขอท่านจงรอก่อน ลำดับนั้นบุตรและธิดาของอุบาสกนั้นคร่ำครวญกันแล้วพวกข้าพระองค์ปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่เป็นโอกาสจึงลุกจากอาสนะกลับมา พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอุบาสกนั้น หาได้กล่าวกับพวกเธอไม่ ก็เทวดา ประดับรถหกคันนำมาจากเทวโลกหกชั้น เชื้อเชิญอุบาสกนั้นแล้ว เธอไม่ปรารถนาจะทำอันตรายแก่การแสดงธรรม จึงกล่าวกับเทวดาเหล่านั้นอันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย แม้จะอยู่ที่พระคันธกุฎีนะ ก็ทรงรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นโยม แสดงว่าพระองค์ทรงเล็ง ข่ายพยานด้วยทิพยจักษุ ตรวจดูเวไนยสัตว์อยู่ นะ จึงได้รู้ว่าอุบาสกนั้นเขาไม่ได้พูดกับพวกเธอเขาพูดกับเทวดานะ ขนาด ภิกษุนั่งอยู่ตรงนั้นก็ยังไม่รู้เลยนะโยมว่าความจริงเป็นอย่างไรแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีพระบารมี เป็นพุทธวิสัยโยมเป็นอจินไตยสำหรับพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงรู้ได้ว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านของ ธัมมิกาบาสกตอนที่พระภิกษุสวดสาธยายธรรมะให้ฟังโยมพระองค์ก็ทรงรู้ทั้งหมดเลยแล้วก็บอกภิกษุทั้งหลายอย่างนั้นนะ ภิกษุก็ทูลว่าเป็นอย่างนั้นหรือพระเจ้าข้าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เขาเกิดแล้วณที่ไหน พระศาสดาตรัสตอบว่าในภพดุสิตภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกนั้นเที่ยวชื่นชมในท่ามกลางญาติในโลกนี้แล้ว เกิดในฐานะเป็นที่ชื่นชมนั่นแหละอีกหรือ คือตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ก็มีความสุขความเจริญ ด้วยโภคสมบัติก็ดีด้วยบริวารสมบัติก็ดีไม่มีเรื่องที่จะเป็นทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจเลยเรียกว่ามีความสุขมากๆเลยครอบครัวนี้นะ เขามีความสุขในโลกนี้แล้วเนี่ยตายไปแล้วก็ยังได้รับความสุข อันเกิด จากสมบัติอันเป็นทิพย์ในสวรรค์ด้วยหรือ พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย เพราะคนผู้ไม่ประมาทแล้ว ทั้งหลายจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวงทีเดียวเนี่ยไม่ประมาทโยม เป็นโยมก็ดีเป็นพระก็ดีนะถ้าไม่ประมาทนี้ก็จะบันเทิง ในที่ทั้งปวง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถา นี้ว่าอิทะโมทติเปจติโมทติกตะปุญโญ อุภยัตถะโมทติโสโมทติ โสปโมทติทิสวากัมมวิสุทธิมัตตโน ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมบันเทิง ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสองโลกทั้งสองคือโลกนี้และโลกหน้าโยม เขาเห็นความหมดจดแห่งกรรมของตน ย่อมบันเทิง เขาย่อมรื่นเริง อันนี้ท่านขยายตรงนี้นะว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากตาปุญโญเป็นต้นความว่า บุคคลผู้ทำกุศลมีประการต่างๆย่อมบันเทิง ด้วยความบันเทิงเพราะกรรม ในโลกนี้ว่ากรรมชั่วเราไม่ได้ทำเลยกรรมดีเราทำแล้วหนอเนี่ยโยม บุคคลผู้ทำบุญไว้นะ ในโลกนี้ย่อมบันเทิงเพราะ ไม่เร่าร้อนเพราะว่าไม่ ไม่เป็นคนประเภทกลัวสันหลังว่านะ คือกรรมชั่วเราก็ไม่ได้ทำ กรรมดีเราก็ทำดีแล้วก็รื่นเริงในโลกนี้นะ ละไปแล้วย่อมบันเทิงด้วยความบันเทิงเพราะวิบากก็คืออานิสงส์หรือผลบุญที่เกิดขึ้นเพราะ การทำดีที่ทำไว้ในโลกนี้ ชื่อว่าย่อมบันเทิง ในโลกทั้งสองอย่างนี้อ๋อในโลกนี้บันเทิงเพราะการกระทำโยม ในโลกหน้านี้บันเทิงเพราะผลของการกระทำ นะ เรียกว่าบันเทิงเพราะวิบากบันเทิงเพราะอานิสงส์ในโลกหน้า บทว่ากรรมวิสุทธิงเป็นต้นความว่า แม้ธัมมิกะอุบาสก เห็นกรรมอันหมดจด คือความถึงพร้อมแห่งบุญกรรมของตนแล้วก่อน แต่จะทำการกาลกิริยา คือเห็นความบริสุทธิ์หมดจดของการกระทำดีของตน ก่อนที่จะตายเนี่ยนะ ย่อมบันเทิงแม้ในโลกนี้คือตอนใกล้ตายนี่ก็โอ้โยม บันเทิง ชื่นชมยินดีในบุญที่ตัวเองได้ทำไว้ ในชีวิตตลอดชีวิตว่างั้นเถอะ ทำกาละแล้วบัดนี้ก็ย่อมบันเทิงคือย่อมบันเทิงยิ่งแท้แม้ในโลกหน้า ถ้าเกิดในสุคติโลกหน้าโยมโลกหน้าเรียกว่าสุคติภูมินะไปสู่ที่ดีๆเพราะการกระทำดีในโลกนี้ ในการจบคาถาชนเป็นอันมาก ได้บรรลุ พระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชนแล้วดังนี้แลเรื่องธัมมิกอุบาสก ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ โยมฟังมา กี่เดือนกี่วันแล้วโยมเรื่องของ สวรรค์โยมสักขกถา ว่าด้วยอานิสงส์ของทานของศีลทำให้เกิดในสวรรค์ เขาคิดว่าคงจะพอ แก่เรื่อง ที่เป็น อานิสงส์ของทานศีลนะโยมเนาะ นะสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายโยมอาตมาได้นำเรื่องของธัมมิกอุบาสกเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ประมาทขวนขวายในบุญกุศลอยู่เป็นนิจมาเป็นตัวอย่างว่า เมื่อเราทำบุญ ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีไว้อย่างดีแล้วในโลกนี้เนี่ย เราก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่เรากระทำเอาไว้ ในภพหน้าแล้วก็ภพต่อๆไปนะภพหน้าเกิดหน้าที่ ถ้าภพหน้าเกิดในสวรรค์ ก็จะได้รับสมบัติอันเป็นทิพย์ถ้ามากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ก็ดี ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติและก็ถึงพร้อมด้วยปัญญา นะญาติโยมเห็น อานิสงส์ของบุญอย่างนี้แล้วก็ให้พากันขวนขวาย ในการทำบุญทำกุศล สั่งสมกรรมดีให้กับชีวิต สั่งสมบารมีธรรมให้กับตัวเองนะเพื่อที่จะเป็นพลังของปัญญา ที่จะที่จะเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการ นะอันใกล้ต่อไป เอาล่ะเรื่องของสวรรค์อาตมาภาพก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะวันต่อไปญาติโยมก็ ขึ้นฟังเรื่องของ อาทีนวกถาโยมโทษของกาม นะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร